ในช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้ลมแรงมากเลยนะครับ วันที่ 13 พฤษภาคม 2567 นะครับ ตอนนี้ลมแรงมากเลยนะครับ ท่าทางจะมีฝนตกลงมา อีกไม่นานนะครับดูท้องฟ้าครับมืดครึ้มไปกัน นะครับมืดครึ้มกันไปเต็มท้องฟ้าเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีเมฆลอยกระจายบนท้องฟ้าให้เห็น อย่างชัดเลยนะครับ รอบเลยคิดว่า คงจะ ตกนะครับ คงจะตกแน่นอนคิดว่านะครับคิดว่า ส่วนบรรยากาศนะครับ รอบๆข้างก็คงจะมีต้นไม้ที่โดน ลมพัด โอนเอ็นไปมาอย่าง เนืองแน่นนะครับ สำหรับ พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับก็ได้ มีความ ดีใจเห็นฟ้าฝน ได้ตกลงมานะครับก็ทำให้ ชีวานะครับส่วนลมก็คงจะ เป็นการ ทำให้ กันว่า ท้องฟ้า นี้ครับ ต้นมะม่วงนะครับ ที่ตรงไหนตรงไหนก็ ยืนไม่อยู่นะครับตอนนี้เรายืนไม่ไหวเลย แรงมากเลยครับลมแรงมากเลยครับบรรยากาศนะครับ ลมแรงมากเลยครับ คนขี่รถผ่านไปผ่านมาก็คงจะ ระมัดระวังนะครับเพราะว่า ลมพัดแรงนะครับแรงมากเลยนะครับ เอาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ